ไอ้กรุณาอย่าเลื่อนเอา
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาพบกับช่องน้องกาย channel
คอลเลกชันเนี่ยคอลเลกชัน
วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กับแบบนี้เลยนะครับ
ค้าง ค้าง
นะ ก็มีคนเล่นมาประมาณ
เอ้ยอุปกรณ์
หนึ่งร้อย
เออกูมีตั้งห้าสิบ
เอ้ยกูค้างนี่
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคน นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า สร้าง
กดไม่ได้อะ
โอเคเราสร้างไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ไม่แล้วมันป้อนไอ้มันป้อน
ก็งอเงิน
อยู่แล้ว
มันบั๊ก หายแล้ว
มันก็ต้องงอเงินใช่ไหมล่ะเออ
เนี่ย นี่กูปรับภาพหัวเนี่ย
ปรับกากให้หมดเลย
นี่แล้วกลางหมดเลย รู้ว่าต้อง
มีการแหลกนิดหน่อยด้วยนะ
ปรับใน
โคตรจะดี
ไอ้ตัว
อยู่ไหนได้เยอะ
สิบเก้า Robux นะครับ
มา อันนั้นเดี๋ยวเปิดก่อนเผื่อได้เพิ่ม
มีอะไรอีกไหม
จะได้เอาของน้อยลง
รู้สึกว่าเสียงมันมาจากไหนไม่รู้
กูได้รถแล้วนะกูนั่งล่ำไม่ได้รถแล้ว
อืม
คิดมึงเตรียมตั๋วไปเลย มันมีอยู่ในตัวแล้วเนี่ย ตั้งมีเขียนว่าเดี๋ยวเลย
ก็สร้างอันนี้มาเลยแล้วกันนะครับ
ที่ตั้งอยู่ในนู้นน่ะอยู่ในรถนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปตู้
เหลืออีกร้อยหนึ่ง โอเค แล้วก็สร้างอันนี้มา
ในรถอยู่ไปเอาได้
คือ เราก็สร้างไปเรื่อยๆกันเดี๋ยว
เอาชาปันนี่เป็นอันเลยอยู่ ได้ตั๋วเกียนดูก่อน ได้ตั๋วสาม
มันใช้กี่วะ
อ่า
ไม่มีหรอก
นั่นคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะไหน
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนกูมีตั๋วเท่าไหร่ ที่แน่ๆต้องการที่ตั้งอยู่ประมาณสิบสิบกว่า
โอ้ไหน
เออมึงอ่ะยังเกือบสองร้อย นี่แล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นก่อนเลยดีกว่า
ยังเยอะแล้ว
โหตายนะ
เดี๋ยวไปครับหน่วยรอแป๊บนึง
แต่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เนี่ยเวลาเวลาเวลาเนี่ยควรเดิน
ไม่ควรกูว่า
ควร
มันบั๊กเหรอเกม
โอเคมึงนะครับเลย
เกมมีการบั๊กด้วยนะ
เรื่องเรื่องกลับบอกเรียนแล้ว
ไม่ เย็บต่อที
ยึดต่อที่กูด้วย
อืมเดี๋ยวนะ โอเค ได้มาสี่พันนะ
เอาตั๋วกิจกรรมมาหกอัน
ขอปืนขอปืน
อันนี้สิบสี่อัน
โอ้โห ไม่ให้ปืนกู เวท
เดี๋ยวเพิ่งไปอ่ะ
อื
เผื่อที่กูขาด
ม
แล้วก็อะไรนะเศษตั้ง
เออสี่อัน
ไหนเครื่อง ไหนไหน
แต่เพิ่งไป ไว้ทำไม
เราต้องซื้อไอ้พวก
เผื่อปูนกูหมดเอ้ย
ช่วยทำหนึ่งก่อนนะ
หวยลืม ลืมแดง
มีไฟ
ทำไมร้อนจังวะ
นี่ก็ไฟ
มีอันนี้สี่อันนี่หว่าใช่ไหมเราจะมึงกันไม่คืน
อันนี้เป็นที่แรก โอเค บัดยัง
สิบแต้ม
นี่กูต้องตีแบบเหรียญดวงตัวยี่สิบอันจริงอะ
อ่า สร้าง
เนี่ยเดี๋ยวไปตีเนี่ยติดเลย
ถ้าติดกูว่าเก็บไว้เลย เหรียญดวงซวย
กำแพงเหรอ
กูได้ไอ้เก็บไว้ตีปีกเลย
อ๋อกำแพง
อ๋อ
ถ้าเราเหรียญทำโซยาเพิ่มการเพิ่มแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะก็ได้อยู่ว่า
เอาพี่ดีโร่ เกียร์ดีโร่
อ่ะพร้อม
เรียน
กูว่าได้กูว่าไม่น่าได้เหมือนเดิม
ถ้าได้
แต่ถ้าได้เดี๋ยวกูหมุนให้ห้าหมื่น
นี่คือไฟใช่ไหมล่ะเราก็ต้องสร้างไฟก่อน
ได้แล้ว ได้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 เหรียญนะ
ตังค์ไม่พอแล้วนะ
เออสวย แต่เหรียญในตู้กูอยู่
ขออนุญาตไปจับของ
เราด้วยดิ เรากูด้วย
นี่
ไปพร้อมกูไปพร้อมกู
เดี๋ยวกูเอาของออกจากรถก่อน
ได้ ท้ายกูก็
เอาไอ้เหี้ยบัวสเต็ปหายจะไม่หายหายหมดแล้วเว้ย
อะไรอ่ะ
คนยัดแม่ก็เต็มหายเลย
อ๋อ
ไม้แดง
ห้าหมื่นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไปหมด เฮ้ยแล้วกูม่วงอ่ะ
กูมองแค่สามสิบ
เจ็ดไม่แสนหนึ่ง
เอฟ
ตังยิ่งจนจนอยู่ด้วยเดี๋ยว
โอเค
อืมกูเลยเหี้ยผู้หญิง
กูฟ้า
สร้างต่อนี้นะครับ
ไม่ไอ้เหี้ยกูนี่ เอาไว้ก่อนเลย
โอเค
เหลือเฟือ
มีอาทิตย์แล้วนะครับ
กูไม่ชอบโมเดม
ก็ได้อยู่
แล้วกูไม่มีคู่
เดี๋ยว
ยอก กูของของเก็บวะ
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงป้อนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยผู้หญิงไงนะเดี๋ยวมึงป้อนอย่างเงี้ย
ปืนปืนเหรอปืน
ไอ้ยันนั่นหน้าจะไม่หน้าเป็ดแดงมันอะเป็ด
ปืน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 
มันหน้ายังเยอะเลยเดี๋ยว ทำไอ้นี่ดีงาเป็ด
แล้วแล้วแล้ว แล้วเรือผมอะ
ไม้
เรือผมอยู่ไหนอะ
เบส
แล้วแต่
แล้วก็พี
ไม่ติดอ่ะ
วี พี เฮ้ยเดี๋ยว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 
รู้สึกว่าจะไม่เจอ
โอกาสตีสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
ขึ้นบนดีกว่าอันตรายนะ
ดูตี
มันต้องตีไหนแอดอ่ะ เออฮาคิชุบกูอย่างเยอะ นี่คิดสตันกูไม่มี
ไปก็
โอ้ยนั้นกูใช้บ่อยด้วยเหรอ
มันอยู่ไหนของมันไม่รู้นะ
มาแล้ว เดี๋ยวบอกว่าปูนจะหมดเพราะไอ้ไม้เบสเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป อันไหนดีวะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริง
นี่ดีวะ
ว่าหนักดอก
ชอบพูดอ่ะ
มันชี้ให้สร้างอะไรอ่ะ
เอ้ย
ช่วยตีอ่ะ
ไม่ติดเอ้ยติดไหม
สร้างตามมัน
ไป
อ๋อ
อะไรบัตรตีตีขีด
นั่นไงนั่นไง มันอยู่ตรงนั้น
เที่ยวนั้นไม่ติดดีอยู่วันเดียวเลยเฮ้ย
ตายแล้ว
โอ้ไม่โอ้ไม่
ไม่ติดแล้วแหละติดถุงนอนบอกสามกูแล้วก็
บวกห้าเลยเดี๋ยวมึงดู
พอแล้ว
ห้าห้า ไม่แตกเอ้ยไม่ติด
โอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
แม่งก็เท่า แม่งก็เท่าเบสบวกศูนย์เลยครับ เดี๋ยวเลย
เย้ ไม่ติดดีวันเดียวนั่นเอง
โอ้ไม่มีปืนไม่มีเหรียญ
เดี๋ยว เชี่ยขอเหอะ ขอให้ติดเถอะ
เราดูได้นะว่าเราจะสร้างอะไรต่อ ไม่ใช่
เดี๋ยว
คืออะไร
เหมือนเดิม ไปเฮียเลย
โอ้โหไฟ เพื่อ
นี่เห็นไหม
เป็นบัวตากไม่ติดว่ะ
ครับผม
อ๋อเป็นไฟ
เจ็ดวันนะครับ
เอา
มีอยู่
เผลอ
อะไรนะ
ทำไมครับ
ไปเหยียบซะนั้น
ทุบท็อป
โอเคประมาณนี้กันนะครับ
ขาย เอาจะอันละเท่าไหร่ล่ะ
พันหนึ่งน้อง อะไรมันอะไร อุ้ยเมื่อไหร่จะติด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ติดสักทียัดแม่
บอกซีแล้วบอกซีแล้วบอกซีแล้ว
ติด ติดก็เหี้ยแล้ว
บอกซีแล้ว
เดี๋ยว แตกเลย
บอกซีแล้วบอกซีแล้ว
เฮ้ย ต้องต้องรีบไปนะ เอาติด
อ่ะ ดูว่าไอ้ยี่สิบอันมันติดบอกซีเลย
เออโกรธกันน้อง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไป
บอกห้าค่อยว่า
อยู่ไหน อยู่ไหน
ค่อย รอโค้ดแก่กัน
ไอตัว กากที่สุด
เออ
ไปดอก
ก็
เฮ้ยตายเลยเอ้ย
นี่เจอกู ไม่ต่อยกูเหรอมึงต่อยกูเหรอมึงต่อยกูเหรอ
เออ
อย่าเห่าอย่าเห่า
โอ้ยเยี่ยมันตามตามตาม
เอาเลยรถอยู่ไหนมึง
กูมีผู้หญิงนี่เบอร์รหัสออกใช่ไหมมึง
โอ้ยเยี่ยมันตามมันตาม ใช่ไหม
รถมึงเบิกมึง
โม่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 
มา
ไปไปจังหวัดก่อนเลย
นานดิ
แล้วมันข้ามมันไม่ได้อ่ะดูดิ
ที่ไม่พูดไงวะ ไม่ชินว่ะ
มึงรู้ใครหมด นี่เดี๋ยว
มันข้ามไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเก็บเรื่องกูมึงมันเรื่องกู ไอ้เก็บมัวได้
ว่าลุง
ใครจอกมึงเล่นเล่าอ่ะ
เอ้า
มาพื้นไปแล้ว
เรื่องกูอะไรวะไม่รู้
แบ่งแบ่งกันบ้างไง
ไม่รู้
ไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเองจอกนะแบบ
ได้อย่างดีเลย
ต้องฆ่ามึงให้ได้วันเนี้ย
ได้เลยแล้วก็ มันย้ายไปโรงเรียนอื่นเลยแล้วมันใหญ่สอบไปสอบสมัครตีแล้วไง
ไม่ยอมตาย
ไอ้บัวนั่นแต่ที่มันเข้ากลัวแล้ว
เอ้ยแม่งกูอยากขับฝ่าเข้าไปอ่ะ
เอาเลยครับถ้าใครอยากเล่นเนี่ยพี่จะทิ้งลิงก์ไว้เออ
บ้าที่นั่น
รู้เหมือนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ อุ้ยแม่งน่าโคตรน่ากลัวไอ้สัสเอ้ย
ว่ามีแน่
มีประเด็นอยู่ด้วย
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
อ๋ออ๋อไอ้ อยู่อยู่
ชนแม่งเลยสัตว์
อุ้ยเยอะอยู่นะ
โอ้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 กูเริ่มกลัวแล้วดิเริ่มกลัวแล้ว
เฮ้ยมันเอาเราเฮ้ยมันเอาเราวะ ตีแดงก่อนเลยฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยิกเว้ยยิกเว้ย
ฟันมันโคตรแหลมอ่ะ
ยิงเหรอ
เออยิกยิกยิก อุ้ยเชี่ยเล็ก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 
จะเข้าไปใกล้มันมันก็จะยิกเรานะ
ควายเอ้ย
ลองดู
แม่งเล็กเกิน โอ้ยความโอ้ยรถความอีกแล้วเว้ย
เปิดความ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 เปิด เล่นแม่งเร็วเล่นใหม่เล่นใหม่
กูแดกยากันตัน
มา
ห้องนี้เหี้ย
เฮ้ยไม่ไป
เนี่ย
เหี้ย
ซ้ำแม่งซ้ำซ้ำ
ติด
ไอ้ปืนฆ่ามันไม่ได้เลย
สวย
โน่
ไปเป็นเรื่องนะ
คอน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 
ตอนไหนตีไป
อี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 
ไม่ได้
ตรงนี้ตามเลย
สวย
ป้อนไม่ได้มันป้อน
สวย
ไปตามเลยปวด
เอารถอยู่ก่อน
เอ้าป้อนลืมป้อนได้อะ ตีไม่ติดเหรอ
ตรงนี้ตาม
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่กวางยานบ้านมันนี่
ติดนี่
ติดแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ไปไปไป
น่ะรถมันเลยอะ
รถมันล็อกมา มึงเบิกรถดิ
เฮ้ย กลับบ้านดีกว่าไป
เออ
กูด่า
เรากลับบ้านดีกว่านะครับ
พ่อไอ้ควาย
ข้ามมันไม่ได้เลย
มาขึ้นมา
แล้วบ้านเราอยู่ไหนอะอยู่นู่น
ไอเอ๋อ เอ้ยซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อนนี่ซ่อมก่อน
ซ่อมเลย
ยางแตก ยิงยางเรา
ฆ่ามันไม่ได้อะมันต้องมีปืนที่โหดกว่านี้เออ
ไอ้เชี่ยเพื่อ
งอมเลยมันเกิดงอมเลย
กู
มัน
สัตว์
ยีดูมึงไม่ยอมมันไป
ต้องมีปืนโหดกว่านี้ถึงจะฆ่ามันได้อะไรแบบนี้
พ่อมึงตาย
ไม่ ไม่เย็นไหมไม่ เย็นบานไม่
ใช่มันต้องมีปืนโหดกว่านี้ถึงจะฆ่ามันได้ แต่ฆ่ามันไม่ได้เลย มันโหดเกิน นี่อะไรอะเครื่องคิดเงินใหม่
ว่าไหวไหม
น่าจะได้
เราต้องเอาที่มันทำเงินได้ก่อนนะ
กูจอกเลยเยอะก่อน
อุ้ยเดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอไอ้เหี้ยชุดแดงเออไปไปไป
เออเหมือนกัน รอตีแค่นี้เลย
เหลืออีกสองพันทำอะไรได้มั่งอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไปโอเค
ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสองพัน
เฮ้ยมัน เอาเพื่อน
อ๋อ
ไม่พอนะ
อ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บเป้มจอกเลยจอกเลย
มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูแป๊บ
ทันทันทัน
กันได้ด้วยกันได้ด้วยเว้ย
หมื่นห้านั้นเดี๋ยวเราเก็บ
ได้มาห้าอัน
กูล็อกรถอยู่
รอรอ
ถ้าได้เกิดอะไรขึ้นฮะ การป้องกันช่วงนี้
ไปไป
เออ
ไม่รู้เลย
เปิดล็อก อ๋อ ไปไป โอ้ย ไป
สีดำเลยอย่างนั้น
ดำเลย ป้อนชิวเลยจอกชิวเลยดอก
ด้อไอ
แต่เงินขึ้นช้ามากเลยนะ
สีไอ้นี่
แดงน้อยดอก
สีไอไอสีสีฟ้า ไอยึดจุดมันอยู่ใกล้โรงเรียนกันเนี่ยดอมันได้เปรียบชิบหายดอ แต่แป๊บเดียวถึงนี่ดอมัน
มาไม่นะ
นี่ถ้าเราได้ปืนมาสักกระบอกมันก็ดีอะดิ
เหิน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 
ชน
โอ
เฮียมึงอย่าพูดเลยยี่เหรอ
้
แม่เอ๋ยเลยดาว
เสียงก็โคตรดัง โอ้โหได้น้อยมากดูดีได้ที่เท่าไหร่
น้ำก็อยู่ใกล้เหรอ โคตรใกล้อ่ะ
ได้โคตรน้อยอ่ะถ้าไม่มีคูณสองนี่ก็น่าจะขึ้นยาก
ค้าง
แก๊สอะไรเฮีย
นะเนี่ยผมว่า
ภาพแม่งโคตรดินน้ำมันเลยดอเอ้ยเอ้ยแคสจริงไงดอเอ้ย
โอ้โห โอ้เฮียแก๊ส เฮียกูไปดีกว่า
เฮ้ ยนี่เครื่องกูดอเอ้ย
โอ้โหได้เดียวสองร้อย
ขนาดภาพต่ำนั่นน่ะ
ขอจบก่อน
อีเวน
ไม่เอ้ยอย่าง
ได้น้อยมากเลยนะ
ไม่ใช่อย่าง
ขึ้นช้าด้วย
อะไรยังไปเปิด ถ่ายรถเลย
นี่ภาพแม่งขาว ภาพแม่งขาวโบ๊ะเลยดอก
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เหี้ยเก็บก่อนเลยไอ้สัส
ที่สร้างเรือใหม่
หยุดเลย
ไอ้
ท้อว่ะ
เหี้ยเคสยิงไงต่อ
รู้สึกใครจะ
น่าเลย
ถ้างั้น เรา
ยิงเคสเหรอ
จะสร้างต่อนะเดี๋ยว
อุตส่าห์จะได้จบชิวๆดอก ไอ้เหี้ยแล้วเวลาไอ้นั่นจะหมดนั่นจะไปทำกิจกรรม
ต้นไม้เหรอ
ทันทัน
ดอกจะได้ป้อนชิวๆสักหน่อย แม่งเด้งเลย
อ๋อก็คือต้องเข้าไปใกล้มัน ใช่ไหม เข้าไปใกล้มันแล้วก็ยิงมัน
แปดสิบเจ็ด
เข้าไปแล้วก็ยิงมันใช่ไหมล่ะ เครื่องคิดเลขใหม่ เขาแปลว่ามันจะมีเครื่องคิดเลข ลองไปดูก็ได้นะลองไปดู
เฮ้ยจริงเคสเฉย
ต้องเข้าไปใกล้มันใช่ไหมล่ะ
เช็คกันดูของนี้รอเรือก็ได้นี่ ได้ไหม
ลองเข้าไปใกล้มันดูนะเดี๋ยว
รอเรือก็ได้
ได้ได้ ได้โล
เตรียมปืนเตรียมตัวเล่นเตรียมพร้อม
ไม่ล่วงเท่าไหร่
แล้วก็พร้อมยิง แล้วก็หายไป ว่ายังอยู่
ชิบหายหมดแล้ว
เดี๋ยวมันหน้าเดี๋ยวมันหน้า
เหี้ย
นี่นะต้องยิงใกล้ๆมันเนี่ย
กูไปนะเฮียเฮียกูไปนะเฮีย เฮียเฮียอย่ามานะเฮียเฮียกูไปนะเฮีย ไปนะเฮียกูไปไปแค่นี้แหละเฮีย
บอกแล้วชิว
ต้องมารอลงแถวนี้
เออ
ตายยากชิบหาย
ไม่
กูไม่ได้นะ
นี่ทำไมมันมาเต็มไวยังวะ
ตายยากอ่ะ
บ้าน
มันแถมว่ายน้ำเร็วด้วยนะไอเวน
เออ
นี่แหละนี่แหละ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่
เรียบร้อย
นี่แน่นี่แน่ยิงหางยิงหางยิงหาง เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงหัวแม่ง แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เลือดมันมีเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยยิงไม่ตายสักนิด โอ้ยนี่นะเนี่ยจังหวะนี้เรายิงเลยยิงยิงเข้าทีละร้อยเข้าทีละร้อย สองร้อยนะ อืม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 
ว่ามีคนเหรอครับพี่กล้วยสุดหล่อ
โอ้ยตายยากตายเย็นโว้ย
เฮียคน
แล้วมันไม่ฆ่าเราด้วยนะ
ฮะ
ดูดิ
คนนี้เห็นไหมล่ะ
เราก็ยิงเรื่อยๆเนี่ย นี่แหละยิงตรงนี้เลย
เฮ้ย
นี่แหละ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 เฮ้ย เอา
อ่ะลาเต้
เอาโอ้โหเลื่อนรถกูรู้เลื่อนไม่รถ
ชนแม่ง
ไอ้เหี้ยลาเต้ไม่ตอบกูแล้ว
แทงไงแทง
นี่สัตว์
เหี้ยนู้นเลื่อนไม่ลด เกือบตาย
มาแล้วมาแล้วแต่กูต้องรอนี่อีก
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
น่าอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวมันเหมือนนอนนอนทะเลเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ใช่งูไหมเนี่ยหรือว่าหนอน
อยู่ล่างอยู่ล่าง
แต่ผมว่าน่าจะเป็น งูนะ
ครับ
เพราะว่ามันมีหางนะหางเป็นงูเลย
มาแล้ว
โอ้โหโปรชัดเจนเลยครับพี่น้อง โปรใช่ไหม
รอก่อนรอก่อน รอรอรอ ด้วย ด้วย นี่
แต่มันตายยากตายเย็นนะเฮ้ย
โอ้ยอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มรถไอ้ยาไอ้ยา
ยี่ลงหมุนเหรอ
โอ้ยตายยากตายเย็น
ไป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 รีบเลยรีบเลย
ไปช็อกวันนะ
โอเค
ชักไม้รอ
แล้วก็สร้าง
แต่เหี้ยไม่อยู่นะมีคนอยู่โอ้
อะไรอ่ะ
ยมันเด้งจอบไปเหี้ยตอนนี้เนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเครื่องคิดเงิน วันนั้นเถอะ โอเค
เชี่ยแม่งเฮ้ยเป้ยอไอ้เหี้ย
คลิปก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว อันก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน บ๊ายบาย